สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมและรับฟังรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามอยู่ในช่วงเวลานี้ทุกท่านค่ะวันนี้ยังคงพบกับดิฉันชนกพรโพธิสารและเรื่องราวดีๆของความประทับใจที่แม่มีต่อลูกรวมไปถึงลูกๆที่มีต่อแม่ด้วยนะคะวันนี้ดิฉันพาทุกท่านมาอยู่ที่นี่ค่ะนี่คือบ้านของคุณแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของจังหวัดมหาสารคามคุณแม่บุญเลี้ยงอันปัญญาอยู่ที่บ้านเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนี่เองค่ะซึ่งได้รับการคัดเลือกให้เป็นคุณแม่ดีเด่นในประเภทแม่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติตอนนี้คุณแม่บุญเลี้ยงอันปัญญาพร้อมด้วยลูกๆทั้งเก้าคนอยู่ในบ้านแล้วนะคะเราไปคุยกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้กับลูกๆทั้งเก้าคนกันเลยค่ะ ในตอนนี้นะคะก็เข้ามาอยู่ภายในบ้านของคุณแม่บุญเลี้ยงอันปัญญาค่ะคุณแม่ผู้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นคุณแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดมหาสารคามประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในประเภทของคุณแม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมของจังหวัดมหาสารคามตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับคุณแม่บุญเลี้ยงอันปัญญาพร้อมด้วยบุตรชายคนโตนะคะคุณทวีอันปัญญาสวัสดีคุณแม่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณทวีด้วยนะคะค่ะเป็นยังไงคะคุณแม่ตอนนี้สุขภาพ
สวัสดีครับ
ว่างเลย
สุขภาพของคุณแม่เป็นไงคะตอนนี้แข็ง
สุขภาพแข็งแรงไหม
แข็งแข็ง
แรงบ่
แข็งแรงดี
แรงอยู่ปกติค่ะ
ปกติคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
แปดยังไง
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่
แต่โอ้ยอายุยังจำไม่ได้เลยแสดงว่าคุณแม่ยังไม่อยากแก่แน่ๆเลย คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างเมื่อทราบว่าตัวเองได้รับการคัดเลือกให้เป็นคุณแม่ดีเด่นแห่งชาติคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ <laughs> ไม่ว่าจะตอบว่ายังไงนะ
แต่มันดีใจใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะ ดีใจ ตนเองยังมีชีวิตอยู่ได้เห็นโลกไปหลาย
คุณแม่มีลูกทั้งหมดกี่คนคะ
เก้าคนค่ะ
ค่ะคุณพ่อล่ะคะ
คุณพ่อเสียแล้วหลายปีแล้วค่ะ
เสียตั้งแต่ปีสามหนึ่ง
อ๋อ
เสียชีวิตตั้งแต่ปีสามหนึ่ง
ค่ะคุณแม่มีคุณลูกเก้าคนซึ่งเลี้ยงลูกคนเดียวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คุณทวีซึ่งเป็นลูกชายคนโตได้เห็นสภาพของตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนที่คุณพ่อเสียเนาะ ลูกๆก็โตทำงานกันไปแล้วประมาณ ไปแล้วเจ็ดคน หกคนนะฮะและอีกสามคนที่ยังไม่ได้รับราชการไม่ได้ทำงาน พวกเราพี่น้องที่ทำงานก่อนก็ต้องดูแลนะเพราะว่าแม่ไม่มีรายได้แม่เป็นแม่บ้านธรรมดา
ค่ะ
อยู่บ้านธรรมดารายได้ก็ไม่มี
อยู่บ้านหลังนี้ไหมคะตอนนั้นบ้านหลังนี้ใช่ไหม
บ้านหลังนี้แหละครับ บ้านหลังนี้แหละ ก็ช่วยกันช่วยเหลือกันน้องที่ยังเรียนไม่จบอยู่สามคน แต่ก็ยังไม่ได้ทำงานไม่มีอาชีพแล้วก็ดูแลกันไปก่อนนะช่วยเหลือกันมีเท่าไหร่ก็ดูแลช่วยกันนะ
อืมค่ะตอนนั้นคุณพ่อทำงานอะไรคะ
ก็จน เป็นครูประชาบาลนะ
อ๋อก็จะมีแค่
ก็มีรายได้จากเงินเดือนแต่ก็โชคดีว่าพ่อเป็นคนขยัน
รายได้จากเงิน ส่วนหนึ่ง
พ่อกับแม่จะทำนาด้วยไง คือทำนานาก็ ก็มีเยอะพอสมควรละหกสิบเจ็ดสิบไร่ประมาณนี้แหละนะฮะทำนา
ค่ะ แม่บุญเลี้ยงคะตอนที่พอคุณพ่อเสียแล้วคุณแม่ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวทั้งเก้าคนลำบากไหมคะตอนนั้น
ก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ค่ะมีลูกคนโตช่วยค่ะ คนนี้ก็โตแล้วได้รับเงินเดือนแล้วก็ช่วยแม่ไป
ช่วยทั้งแม่ทั้งน้องด้วย
ค่ะ
ค่ะ คุณแล้วแล้วในส่วนของการดูแลบริหารจัดการนี่คุณทวีบริหารจัดการหมดเลยใช่ไหมคะตอนนั้น
ก็ ก็ผมโชคดีหน่อยนะน้องๆนี่ จะให้ผมเป็นเป็นหลักไงเป็นเป็นเป็นผู้เป็นผู้นำ
ค่ะ
ผู้นำของน้องๆ
เหมือนเป็นผู้นำครอบครัวไปเลย
ใช่ คือพูดอะไรทำอะไรจะคิดอะไรทำอะไรน้องก็ไม่ค่อยขัดนะฮะจะเออจะเอออตามด้วยทุกอย่าง ก็มันก็เลยทำงานได้ดีว่าคนนั้นต้องทำอย่างนี้นะคนนี้ต้องทำอย่างนี้นะเขาก็เขาก็เชื่อนะฮะ ก็ไม่มีปัญหา
ค่ะจนถึงทุกวันนี้ทั้งเก้าคนมีใครทำอะไรที่ไหนกันบ้างคะ
ทั้งเก้าคนก็
รับรับราชการ
ผมก็รับราชการนะส่วนใหญ่ราชการทั้งหมดนะฮะ
ส่วนใหญ่รับราชการใช่ไหมคะแม่ ค่ะค่ะ
รับราชการทั้งหมดคนที่สองก็เป็นข้าราชการบำนาญเป็นเมื่ออดีตก็ครูโรงเรียนวาปีปทุม คนที่สามก็เป็นข้าราชการบำนาญนะฮะคุณไพรัตน์นะฮะโพธิรุก คนที่สี่ คุณพงศักดิ์อันปัญญานี่ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังรับราชการเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร คนที่ห้าก็วนิดานี่ก็เป็นเป็นครูเหมือนกันนะฮะที่อำเภอกันทรวิชัย คนที่หก ก็ เป็นอะไรผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเขาเรียกว่าเมื่อก่อนเป็นสาธารณสุขเนาะใช่ฮะ
รพสต ค่ะที่ไหนคะ
ที่ที่ร้อยเอ็ดค่ะ คนที่เจ็ดก็เป็นรองผู้อำนวยการที่โรงเรียนเทศบาลบ้านสองหลังใหญ่อาจารย์พิชัย คนที่แปดก็ เป็นครูที่เชียงยืนนะฮะเป็นครู ทำงานพิเศษที่เชียงยืนคนที่เก้าเป็นตำรวจอยู่ที่ระยอง
อ๋อมีทุกสาขาอาชีพเลยนะคะกำลังจะเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบแหละค่ะว่าวันนี้ที่เรามาพูดคุยกับคุณแม่บุญเลี้ยงอันปัญญาลูกๆลูกสะใภ้ด้วยมาให้กำลังใจคุณแม่กันทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวในช่วงหลังของรายการเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกับลูกๆกันตอนนี้คุยกับคุณแม่บุญเลี้ยงต่อค่ะคุณแม่มีหลักในการเลี้ยงลูกยังไงคะ
นะครับ
ตอบยังไง
ต่อไปเลย
เวลาเลี้ยงลูกค่ะคุณแม่ทำอะไรบ้างสอนเขายังไง
<laughs> ก็สอน
ตอนเด็กๆสอนยัง
สอนให้
ตอน
ไงบ้างคะ
ทำอะไร
เด็กๆสอนไปธรรมดานี่แหละค่ะ
อย่าง
ธรรมดา
ให้
เช่น
เป็นยังไง
ให้รู้จักอะไรนะ <laughs> ตอบไม่ถูก
คุณแม่จะอบรมคอยดูแลสั่งสอนหลังจากที่คุณคือคุณพ่อก็เป็นครูก็จะสอนให้ลูกทุกคนขยันเรียนตั้งใจเรียนอยู่แล้วค่ะแต่พอคุณแม่บุญเลี้ยงเป็นแม่บ้านด้วย ช่วยสอนลูกยังไงบ้างคะ
สอนให้เป็นคนดีให้รู้จัก ทำการทำงานทำทั้งนาทำไรนาด้วยนะ ไม่ใช่เป็นแต่ครู พาทำนาไปด้วย
อืม เกษตรกรนะเนาะ
คือคือคือดีหน่อยที่ พ่อกับแม่เนี่ยพ่อเป็นครูเนาะสมัยก่อนนี้ คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยส่งเสียลูกเรียนหนังสือหรอกคือจบแค่ป สี่ ก็อยู่บ้าน แต่พ่อกับพ่อเนี่ยเป็นครูแม่ก็ตามกับพ่อนะคือพยายามที่จะส่งเสริมให้ลูกไปเรียนเพราะการเรียนเมื่อก่อนเนี่ยลำบากมากนะฮะอย่างพวกผมไปเรียนหนังสือต้องเดินไปนะ เดินจาก
จากบ้านบ้าน
จากบ้านเกิ้งนี่แหละ
เมื่อก่อนสภาพบ้านเกิ้งก็คงจะไม่เจริญขนาดนี้
ไม่เจริญไอ้ที่ถนนที่เราขับรถมาเนี่ยมันก็เป็นคันดินชลประทานเป็นดินเหนียว เดินก็เดินลำบากขี่จักรยานวันไหนฝนตกขี่จักรยานไม่ได้เลยต้องแบกจักรยานขึ้นหลังแล้วก็ไปถึงที่ตรงไหนมันแห้งก็วางลงแล้วไปปั่นต่อลำบากมากเมื่อก่อนนี้ พ่อก็ส่งเสริมลูกให้เรียนหนังสือแต่ว่ามีก็พวกเราเป็นลูกนี่ก็คิดว่าพ่อคงส่งไม่ไหวหรอกลูกเก้าคนนะ ก็เราก็เรียนแค่จบ คือไม่ต้องเรียนถึงปริญญาถึงอนุใครๆที่พอจบพอออกมาทำงานได้ก็จะออกมาก่อนยังไงคือไม่ต้องเป็นภาระให้พ่อแม่ต้องมาส่งเราเพราะว่าน้องๆก็จะตามมาอีกเรื่อยเพราะอายุมันก็ห่างกันแค่
ปีสองปี
ปีสองปีเองน้องอ่ะเราก็ต้องรีบออกจบแล้วก็ออกมาพยายามหางานทำให้ได้
แต่จนถึงทุกวันนี้ทุกคนก็ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน
ก็ ประสบผลสำเร็จหมดนะฮะฐานะก็ปานกลางฐานะก็ดีปานกลางอ่ะนะ
ค่ะตอนนี้ก็หันกลับมาดูแลลูกทั้งเก้าคนนี้กลับมาเยี่ยมคุณแม่บ่อยไหมคะ
ก็อยู่ใกล้ๆกันค่ะอยู่บ้านเดียวกันนี่มาก คนที่อยู่ที่อื่นก็มีสองคนสามคนนั่ง
ก็ส่วนมากแล้ว แม่จะอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวนะเดี๋ยวนี้ลูกเก้าคนเนี่ยแม่จะอยู่คนเดียวแม่ไม่ยอมไปนอนบ้านคนอื่นเลยวันลูกคนอื่นไม่ยอมไปจะอยู่ที่นี่
ก็ผัดไปนอนก็ได้คุณแม่เก้าวัน
ไม่ไม่ไป ก็ก็มีลูกชายกับลูกสะใภ้อยู่หลังข้างตะวันตกก็มีข้างหลังก็มีลูกชายกับลูกสะใภ้มีลูกชายสองคนลูกสะใภ้ดูแล
หลังก็มี
ดูแลเช้า
ก็คืออยู่ในละแวกเดียวกันหมดแต่แต่บ้านหลังนี้ก็คือคุณแม่เขาอยู่กับคุณพ่อมานานนะเนาะ
อ่า
ตอนเย็นก็จะมีลูก จะมานอนเฝ้านะมานอนเป็นเพื่อน ทุกคนทุกคนต้องมาเจ็ดคนนะมีมีเจ็ดคนอยู่ในจังหวัดมหาสารคาม อีกสองคนก็อยู่ร้อยเอ็ดกับระยองใช่ไหมเจ็ดคนเจ็ดวันก็มานอนเป็นเพื่อน คืนละคนต้องมานะ ก็เหมือนกับเราอยู่เวรนะใครไม่มาคุณก็ต้องจ่ายตังค์ให้คนอื่นเขามานอนแทน
คุณแม่รู้สึกดีไหมคะที่คุณลูกเขาแบ่งหน้าที่กันแบบนี้
ค่ะดีใจ
คุณแม่คะในช่วงเวลาไหนบ้างที่ลูกๆได้มีโอกาสกลับมาเยี่ยมบ้านครบทั้งเก้าคน
วันเสาร์อาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์หรือวันเสาร์นี่เขาจะมา
มาอยู่กับคุณแม่แล้วมาทำอะไรกันบ้าง
มานอนกันคืนหนึ่งแล้วก็เขาก็กลับ
ไปเที่ยวไหมคะคุณแม่หรือไปทำบุญที่วัดไหมคะ
ไปค่ะไปวัดไปอยู่
อ๋อ
เที่ยวไม่ค่อยได้ไปหรอกค่ะ
เดินไม่ไหวแล้วเนาะ
ค่ะ
คุณแม่นี่ความทรงจำก็ยังถือว่าใช้ได้ดีอยู่นะคะแปดสิบสามแปดสิบสี่ปีเนี่ย
ถ้า ถ้าเป็นความจำเรื่องของอดีตจำได้หมดนะฮะตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนักเรียนก็จำได้หมด แล้วจำคนได้คือใครเดินผ่านหน้าบ้านเนี่ยถามว่าคนนี้เป็นใครชื่ออะไรบอกได้บอกได้แม้กระทั่งพ่อเขา บอกได้พ่อบอกนามสกุลได้แต่ปัจจุบัน จำไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้จำไม่แม่นนะเดี๋ยวถามแล้วถามอีกคือความจำไม่ดี แต่อดีตจำได้ดีปัจจุบันจำไม่ค่อยได้หรอก
ก็เป็นด้วยเพราะวัยมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ
ไวฮะไว ไวขนาดนี้
คุณแม่คะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะต้องเดินทางไปรับ โล่รางวัล คุณ
ที่ไหนคะ
ที่กรุงเทพมหานครแล้วคุณแม่ตื่นเต้นไหม
คงจะตื่นเต้นมากเลย <laughs> ไม่เคยเห็นกรุงเทพสักที
ข่าวนี้คุณแม่จะได้เห็นแล้วกรุงเทพของจริงเลยเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไปไม่รู้กี่ครั้งนี้เนี่ยไปกรุงเทพ
เนี่ยเห็นไหมเราเพิ่งพูดกันอยู่
ไปรับปริญญากับลูกไง
บ่อยๆเนาะเราก็พูดกันว่าเออบางทีคุณแม่จะจำได้แต่เฉพาะในเรื่องที่เป็นอดีตมากๆคุณแม่ก็เคยไปรับปริญญาลูกๆอยู่หรือตอนนั้นกรุงเทพอาจจะยังไม่เหมือนตอนนี้เดี๋ยวคราวนี้พอคุณแม่ไปแล้วคุณแม่ก็จะได้เห็นถึงความสวยงามความเจริญของเมืองหลวงนะคะอยากให้คุณแม่ได้เล่าให้ฟังอีกนิดนึงนะคะว่าในบรรดาลูกๆทั้งเก้าคนแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วคุณแม่ พูดถึงพวกเขาแต่ละคนยังไงบ้างคะ
จะพูดว่ายังไงนะเขาก็ดีกันทุกคนเลยแหละค่ะ ลูกๆก็ มาอยู่มานอน เวรกันกับแม่แม่อยู่คนเดียวเนี่ย ลูกก็อยู่อ้อมข้างอ้อมหลังหน้าหลังอยู่นี่แหละ กลางคืนเขาก็มานอนเป็นเพื่อน
แม่รู้สึกเหงาไหมคะ
ข้าวเขาก็หามาให้กิน
เหงาไหมคะลูกๆเขาต้องไปมีภาระมีครอบครัวมีบ้านเรือนของตัวเองแล้วบางครั้งคุณแม่ต้องอยู่คนที่บ้านคนเดียวเหงาไหมคะ
ก็ธรรมดาค่ะ บ้านก็อยู่ใกล้ๆกันนี่
แต่ก็ถือเป็นเรื่องปกติ
เออลูกหลานก็อยู่ใกล้ๆนี่เขาก็มาเล่นด้วยไม่ไม่เหงาหรอกค่ะ
อืมค่ะอยากจะให้แม่ได้พูดถึงบทบาทภาระของความเป็นแม่ค่ะ ความเป็นแม่คุณในแนวความคิดของคุณแม่บุญเลี้ยง เป็นแบบไหนคะ
จะตอบว่ายังไง
เราในความรู้สึกของคนที่เป็นแม่นะคะ
ความรู้สึกความคิด
แม่แม่ในความรู้สึกของแม่เป็นยังไงบ้างคะ
แม่ก็ดีใจภูมิใจเพราะว่าลูกแม่ได้รับราชการหมด ทั้งเก้าคน ไม่มีอะไร
คิดไหมคะว่าจะมีวันนี้
ค่ะ
คุณแม่คิดไหมคะว่าจะมีวันนี้วันที่ลูกๆทั้งเก้าคนประสบผลสำเร็จนะคะ
ค่ะ แต่ก่อนก็ไม่คิดละค่ะ ไม่รู้จะคิดอะไร
ถึงตอนนี้อยากจะฝากบอกอะไรเขาบ้างคะ
<laughs> จะตอบว่าไง
อยาก
จะบอกลูกว่ายังไง
อยากจะบอกลูกว่ายังไงที่ได้เห็นลูกแต่ละคนมีหน้าที่การงานที่มั่นคงเติบโตเป็นคนที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะคะ
แม่ก็ดีใจภูมิใจในลูกของแม่นี่แหละทั้งเก้าคน เพื่อนเพื่อนบ้านเขาไม่ได้เท่าแม่สักคน
เป็นความรู้สึกของคุณแม่นะคะเพราะว่าคุณแม่
เนี่ยดีใจมาก
เลี้ยงคนเดียวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงณปัจจุบันนี้นะคะค่ะถ้าคุณแม่ของคุณลูกคนอื่นเขาดูรายการนี้อยู่คุณแม่มีข้อแนะนำในการดูแลอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูลูกหลานยังไงบ้างคะ
จะว่ายังไงล่ะ
บอกคุณแม่คนอื่นๆนะคะ
แนะนำแนะนำจะแนะนำยังไง
แนะนำเขายังไงดี
เออจะแนะนำเขาให้เขา เรา ดูเราว่าเรานี่เลี้ยงลูกหลายๆคนนี่ เป็นยังไงค่ะให้เขาดูเราดูว่าบ้างว่า ยายเลี้ยงยังไง ยายถึงเลี้ยงไหว
แล้วยายเลี้ยงเลี้ยงยังไงคะ
<laughs> จะเลี้ยงยังเหมือน เพื่อนบ้านเขาเนี่ยแหละหาข้าวหาปลาให้กิน
อบรมสั่งสอนเขายังไงคะ
พาทำไร่ทำนา
อืม
นาก็ทำ
เขาจะได้ขยันเนาะ
เขาก็ทำรับราชการทุกคนแต่พาเขาทำนา
อืมคิดว่าการทำนาที่เป็นอาชีพนอกเหนือจากรับราชการมันเกิดประโยชน์อะไรได้คะ
ไม่ได้ซื้อข้าวกิน
โอ้สุดยอดเลยอะ
กินข้าวของเราเองเงินเก็บไว้ใช้อย่างอื่น
<laughs> เป็นยังไงล่ะคะคุณแม่ยุคใหม่จริงๆนะเงินเดือนเก็บ ขายข้าว
คือคือแม่ อย่างพวกผมเนี่ยนะ ทุกคนพ่อแม่เดี๋ยวนี้พ่อแม่จะแบ่งนาให้หมด
แบ่งให้หมด
แบ่งให้ ทุกคนมีนาแล้วก็ไม่มีใครขายหรอก
ย่ามีนา ย่าย่ามีนาห้าสิบไร่ปันให้ลูกถูกคนละเท่าไหร่
เศรษฐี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 คุณแม่สอนให้ลูกรู้จักนำสิ่งที่มีอยู่ไปใช้ให้เกิดประโยชน์เพิ่มมากขึ้น
คือ ผมประทับใจแม่นี่คือตั้งแต่เกิดผมเป็นลูกคนโตเนาะ ลูกคนโตนี่ทำแทบทุกอย่างนะเมื่อก่อนเรียนประถมก็เรียนที่โรงเรียนบ้านเกิ้งเนี่ยอยู่ใกล้บ้าน พอกลับพอเลิกโรงเรียนนี่ ผมยังต้องไปหาแม่ที่นา คือไปช่วยทำ แล้วพอพ่อเลิกเรียนมาพ่อจะไปหาปลานี่ผมก็ต้องไปกับพ่อนะ ก็เลยรู้ว่าเออชีวิตคนเรานี่บางทีพ่อเงินเดือนก็น้อยครูประชาบาลสมัยก่อน ต้องทำนาตอนคืนต้องไปหาปลาหาอาหารไว้สำหรับตอนเช้าตอนวันวันต่อไปเพราะนั้นก็เลยผมโตขึ้นมาก็เลยรู้ว่า อะไรต่างๆที่เราประหยัดได้เราจะประหยัด คือจะไม่ซื้อไม่ไม่จ่าย พยายามพยายามทำไอ้ที่ที่เรารู้จากแม่มาเนี่ย นะแม่สอนเรา ไปแม่ไปปลูกแตงเราก็ไปเห็นแม่ปลูกแตงแม่ไปเก็บผักเราก็เห็นแม่เก็บผักบางทีแม่ไปหาปลาเราก็ ก็ไปกับแม่ไปกับพ่อ
เห็นมาตั้งแต่
เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วมันก็ประหยัดได้จริงๆแหละประหยัดได้คือเงินเดือนถ้าจะมาซื้อฟุ่มเฟือยซื้อข้าวซื้อปลาซื้อผักบางทีเลี้ยงลูกเก้าคนไม่ไหวหรอก เงินเดือนเก็บไว้ให้ให้ลูกเรียนเลี้ยงลูกแต่ว่าเรื่องอาหารการกินมันมีเนี่ยสมัยก่อนทรัพยากรมันเยอะ ปูปลามันไม่อดหรอกสมัยก่อนเนี่ยคนไม่เยอะใช่ไหมล่ะ หาได้ง่าย
แล้วพ่อก็เป็นคนขยันหาปลา
เออพ่อขยันหา
แสดงว่าตอนสมัยเด็กๆเนี่ยในฐานะของคุณพ่อที่เป็นครูเนี่ยคุณพ่อก็คงจะสอนลูกๆเหมือนอย่างที่คุณแม่สอนแล้วเนาะนอกจากเราจะมีงานทำเป็นประจำของเราแล้วควรจะหาสิ่งที่มันเสริม
ที่เสริมเสริมรายได้
ค่ะเป็นการเพิ่มรายได้ให้ครอบครัวเป็นหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเลยนะคะเนี่ยค่ะสุดท้ายค่ะคุณแม่บุญเลี้ยงคะคุณแม่บุญเลี้ยงมีวิธีดูแลสุขภาพยังไงคะกินอะไรบ้างคะคุณแม่ทุกวันนี้
สุขภาพดูแลสุขภาพ
ดูแลสุขภาพก็
กินอะไรกินอาหาร
กิน อาหารกินทุกอย่างค่ะไม่ได้รับไม่ได้เลือกเลย
ไม่ฮิเลย
ไม่เฮียเลย <laughs> เขาพากินอะไรกินได้หมด ลูกๆพากินอะไรก็ไม่เลือก
อ๋อ
แม่จะชอบกิน กินปลา ถ้าป่นปลาหรือลาบปลาจะชอบ แต่ถ้าเนื้อนี่ไม่ค่อยชอบถ้าผักผักกินเยอะ
อืม อ๋อดีแล้วค่ะ ผู้สูงอายุต้องผักกับปลาเยอะๆเนาะ
เพราะว่าปลาถ้าต้มปลาหรือแกงก็ไม่ค่อยชอบหรอกถ้าถ้าป่นปลากับลาบปลาอะไรต่างๆเนี่ยมันละเอียดใช่ไหมคงเคี้ยว
ของมักเลยไหมแม่
คงเกี่ยวกับเคี้ยวง่าย
ค่ะชอบกินผัก
เคี้ยวง่ายเคี้ยวง่าย
ค่ะเราจะได้เห็นนะคะว่าวันนี้คุณแม่บุญเลี้ยงอันปัญญาแม้อายุของคุณแม่จะล่วงเลยเข้ามาถึงวัยแปดสิบสี่ปีแล้วนะคะความจำบางอย่างอาจจะเลอะเลือนไปบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะคุณแม่ก็ยังย้ำเสมอในเรื่องของการทำความดีแล้วก็เรื่องของการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์รวมไปถึงลูกก็ได้มีความรู้สึกที่ดีต่อแม่ด้วยนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะไปคุยกับลูกๆอีกแปดท่านพร้อมๆกับสะใภ้นะคะว่าเขามีความรู้สึกยังไงที่วันนี้คุณแม่บุญเลี้ยงเลี้ยงพวกเขามาจนประสบสำเร็จจนประสบผลสำเร็จได้ถึงขนาดนี้วันนี้ขอบคุณคุณแม่บุญเลี้ยงอันปัญญามากนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะได้เดินทางไปกรุงเทพอย่าลืมเก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ
จะได้ไปกรุงเทพเหรอ
ค่ะจะได้ไปกรุงเทพค่ะขอบคุณคุณทวีด้วยนะคะค่ะไปเดี๋ยวเราไปคุยกับลูกๆของแม่บุญเลี้ยงกันดีกว่าค่ะ มาถึงเรื่องของความรู้สึกของลูกที่มีต่อแม่นะคะคุณแม่บุญเลี้ยงอันปัญญาเลี้ยงลูกตั้งเก้าคนตั้งแต่คุณพ่อเสียไปนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และลูกแต่ละท่านก็ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงานและก็ครอบครัวเราจะมาคุยกับลูกๆของคุณแม่บุญเลี้ยงอันปัญญาถึงความรู้สึกที่มีต่อคุณแม่นะคะเป็นบุตรชายคนที่สองใช่ไหมคะสวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ที่คุณไพบูลย์อันปัญญาครับเป็นข้าราชการบำนาญ
ค่ะอันนี้ เป็นข้าราชการบำนาญอันนี้เป็นภรรยานะคะลูกสะใภ้ชื่ออะไรคะ
อุษาค่ะ อุษาอ่านปัญญาค่ะ
ค่ะอยากให้คุณไพบูลย์นะคะได้พูดถึงความรู้สึกที่เรามีต่อแม่บุญเลี้ยงอันปัญญาซึ่งวันนี้คุณแม่ของเราได้รับการคัดเลือกเป็นคุณแม่ดีเด่นแห่งชาติด้วย
รู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ได้ เกิดมาเป็นลูก คุณแม่บุญเลี้ยงอันปัญญานะครับ ท่านได้ อบรมสั่งสอน ตั้งแต่รู้ความนะครับ ตั้งแต่ อนุบาลมาเรื่อย จนจบประถมแล้วก็ เข้าเรียนต่อมัธยมที่จังหวัด ท่านก็ ดูแล อบรมให้ความรู้ เรื่อง ความซื่อสัตย์ ความขยัน แล้วก็ สอนให้ประกอบอาชีพด้วย อย่างที่พี่ชายพูดเรื่องการทำนานะครับ ช่วงที่เราเป็นนักเรียนอยู่เนี่ย เราก็ ศึกษาจากคุณพ่อคุณแม่ ในเรื่องต่างๆ จนจำความได้แล้วก็นำมาประกอบอาชีพ ของตัวเอง เมื่อเราเรียนจบ ประกอบอาชีพแล้วก็ มีลูกมีหลาน เราก็รวมสอนลูกหลานเราให้ปฏิบัติเหมือนที่ ที่พ่อเคยได้จากคุณปู่คุณย่ามานะครับ
อืมค่ะ
ก็ให้ลูกเป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวอบายมุขทั้งปวงเหมือนที่ คุณพ่อคุณแม่ได้อบรมสั่งสอนมาในเรื่องทุกอย่าง
ลูกหลานของท่านก็เป็นคนดีกันทุกคนเนาะ
นะครับ ครับ
ค่ะเป็นยังไงคะความรู้สึกที่ได้มาเป็นสะใภ้บ้านนี้
ดีใจมากค่ะ
คุณแม่บุญเลี้ยงได้ใกล้ชิดกับพี่อุสามากน้อยแค่ไหนคะ
ใกล้ชิดมากค่ะ
อืมคุณแม่จะบอกเราเสมอว่า
ค่ะ คุณแม่จะบอกเสมอว่ารักลูกทุกคนเลยค่ะ
อืม
รักเท่าๆกันค่ะ
ค่ะ ฟังเสียงเราดิฉันปลื้มตื้นตันใจแทนนะคะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณลูกอีกทั้งเจ็ดท่านที่เหลือเพราะคุณแม่มีลูกตั้งเก้าคนนะคะต้องให้ได้แต่ละคนได้พูดถึงความรู้สึกกันบ้างนะคะขอบคุณคุณพี่ทั้งสองมากนะคะ
คุณแม่สอนให้เราเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์กตัญญูขยันอดทน ตั้งใจทำงานแล้วก็ มีลูกมีหลาน เต็มบ้านเลยค่ะ แล้วก็พอทราบข่าวว่าคุณแม่ได้รับรางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะแก่วงตระกูลของพวกเราเพิ่งวงตระกูลเราไม่เคยมีเลยค่ะเพิ่งเป็นครั้งแรก เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีแก่ตระกูลของพวกเราอย่างมากเลยค่ะ
ค่ะในฐานะเขยของบ้านนี้รู้สึกยังไงคะ
ครับก็รู้สึกว่าดีใจและก็ภูมิใจกับในตระกูลนี้ก็มาอาศัยบุญบารมีในส่วนนี้ที่อยู่ด้วยครับ
มีข้อแนะนำอะไรอยากจะฝากถึงคุณแม่คนอื่นๆที่เหมือนกับแม่เราบ้างไหมคะ
ก็ก็อยากให้แม่คนอื่นเอาคุณแม่บุญเลี้ยงเป็นตัวอย่างนะคะในการเลี้ยงลูกสอนลูกสอนหลานให้รู้จักขยันอดทนแล้วก็มีความซื่อสัตย์เสียสละ ทุกอย่างเลยค่ะ
บ้านนี้แล้วเป็นไงบ้างคะ
เอ่อสำหรับความรู้สึกนะคะ มีความรู้สึกที่ภูมิใจแล้วก็ประทับใจมากค่ะ ที่ได้ก้าวเข้ามาอยู่ใน ครอบครัวอันปัญญา ของ คุณพ่อสิงห์อันปัญญา คุณแม่บุญเลี้ยงอันปัญญานะคะ ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกๆนะคะ ทุกด้าน นะคะ จนดิฉันมาอยู่ที่นี่ก็ได้รับความรู้แล้วก็ความอบอุ่น ความรู้สึกที่ดีๆ นำไปปฏิบัติเหมือนกับอยู่บ้านตัวเอง แล้วก็ ลูกทั้งเก้าท่านนะคะ ยอมรับนะคะว่า เออ เป็นคนดีของครอบครัวแล้วก็ของสังคมนะคะ ดังนั้นก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะสำหรับเอ่อแม่ดีเด่นของคุณแม่ที่ได้รับวันนี้นะคะ เป็นเกียรติ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่ง
แก่วงตระกูล
ค่ะสำหรับ วงตระกูลของเราค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่เฉียวความประทับใจที่มีต่อคุณแม่บุญเลี้ยงค่ะ
ครับ ความรู้สึกก็คือแม่ เป็นคนดีนะครับทำให้เป็นแบบอย่างกับพวกเราที่ให้พวกเราได้ นับถือดูแลนะแล้วก็ ในสิ่งที่ดีๆนะครับ แม่เป็นผู้สอน ให้รู้จัก เรียนรู้จักความรับผิดชอบรู้จักประหยัด นะครับพวกนี้รู้จักอดทนแล้วก็รู้จัก การทำมาหากิน นะครับว่าในการดำรงชีวิต ของคนเราไม่ใช่ว่าเป็นข้าราชการเป็นประชาชนธรรมดา นะครับเราต้องรู้จักประหยัด นะครับรู้จักทำมาหากินเพื่อให้มัน มีความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องนะครับแล้วก็ได้ดูแลแม่ ซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดนะครับเป็นลูกชายที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วก็มีแฟน ที่ไม่ได้ไปทำงานข้าราชการเป็นผู้ดูแลทั้งวันทั้งคืน ตอนกลางวันพวกพี่พวกน้องไปทำงานกันหมด ก็มีภรรยาเป็นผู้ดูแลแม่ นะครับในช่วงกลางวัน ส่วนพวกผมก็ มาดูแลกันตอน ตามเวรที่รับผิดชอบนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าแม่เนี่ย คือผู้ให้กำเนิดที่ดีที่สุดนะครับสั่งสอนอบรมพวกเรามาเนี่ย ทำให้ลูกทุกคนเนี่ยได้เป็นคนดีทุกคน นะครับพวกเราก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของแม่ นะครับก็ถือว่า ในความรู้สึกว่าแม่เนี่ยเป็นผู้ที่ สูงส่งนะครับสูงส่ง ที่พวกเราต้องเคารพนับถือแล้วก็ดูแลจนกว่าจะ ถึง ขั้นสุดท้ายของชีวิตนะครับ
ค่ะ การเป็นลูกสะใภ้แต่ว่าได้มาอยู่ใกล้ชิดกับคุณแม่มากที่สุดเลย รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจและเป็นบุญอย่างมากเลยค่ะ <laughs> ที่ได้เข้ามาอยู่ในตระกูลของอันปัญญาค่ะ
อืมค่ะ มีความประทับใจอะไรกับคุณแม่บุญเลี้ยงบ้างคะ
ก็ ก็คุณแม่เป็นคนดีค่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูด
ตื้นตันใจ
คนดี
เป็นคนดี แกจะไม่ด่าไม่ว่าเลย แกจะเป็นคนดีมาก เป็นคนใจดีมากนะคะ ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่นะคะเป็นเป็นต้นแบบของของทุกๆเรื่องสำหรับลูกๆนะคะ ดิฉันโชคดีก็คือเป็นลูกลูกสาวคนเล็กแต่ว่ามีน้องชายคนหนึ่งคือเป็นลูกลูกสาวล่าบ้านเราเนี่ยแหละนะคะ <laughs> ก็โชคดีคือคุณนอกจากจะมีคุณแม่เป็นต้นแบบทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเรื่องการ ประกอบอาชีพการศึกษานะคะ การดูแลรักษาศิลปวัฒนธรรมหรือ ทุกอย่างนะคะคุณแม่จะเป็นตัวอย่างของชุมชนทั้งหมู่บ้านใน ต่างๆนะคะ นี้ดิฉันก็โชคดีคือ คุณแม่เป็นตัวอย่างแล้วก็มีพี่ๆพี่ๆทุกคนซึ่งได้รับการถ่ายทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทั้งเรื่องดีๆทุกอย่างเลยนะคะเราก็จะเห็นตัวอย่างจากพี่แล้วก็นำไปปฏิบัติ ก็จะไม่ให้พ่อแม่ได้เดือดร้อนลำบากใจอะไรเลยถ้าถึงเวลาเรียนหนังสือเราก็ไปเองไม่ต้องมาเรียกมาปลุกมา เออวันนี้ไปไหมอะไรไม่ไปเรามีเรามีความรับผิดชอบนะคะทุกคนที่เป็นลูกแม่บุญเลี้ยงเนี่ยก็ถึงเวลาเรียนไปถึงเวลาจบจบ ถึงเวลาสอบสอบทำงานสอบได้นะคะไม่ไม่มีใครตกค้าง
ค่ะ
นะคะ
อยากบอกความรู้สึก
ความรู้สึกที่มีต่อคุณแม่นะคะก็คือ ลูกทุกคนรักแล้วก็เคารพคุณแม่มากนะคะเป็นเป็นตัวอย่างไม่ว่าไม่ใช่เฉพาะลูกนะคะลูกเขยหลานเราก็จะมีกิจกรรมที่มา แสดงความเคารพต่อคุณแม่อย่างเช่นวันแม่นะคะวันสงกรานต์วันปีใหม่ ลูกทุกคนทั้งเก้าคนเราก็จะมาพร้อมกันในวันสำคัญวันนี้แล้วก็เอออีกวันหนึ่งคือวันที่หกเมษายนนะคะเป็นวันซึ่งคุณพ่อเนี่ยเสีย เราก็จะมาทุกคนนี่จะมาโดยไม่ต้องนัดหมายนะคะคือวันที่หกเมษายนนี้เราจะมาทุกปีแล้วเราก็จะมี ทำบุญที่วัด นะคะลูกทุกคนก็จะทำอาหารเอาเครื่องถวายอะไรมามาเองนะคะไม่ต้องนัดหมายแล้วก็ หลาน หลานทุกคนจากลูกของพี่ๆทุกคนเหลนด้วยก็จะมารวมกันนะคะแล้วเพราะว่าคุณแม่นี้เป็น ศูนย์รวมจิตใจของเราทุกคน <laughs> ค่ะ
ได้พูดคุยกับคุณแม่บุญเลี้ยงอันปัญญาคุณแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดมหาสารคามพูดคุยกับลูกๆทั้งเก้าคนดิฉันรู้สึกตื้นตันแล้วก็ซาบซึ้งใจจริงๆนะคะคำว่าแม่เป็นความหมายที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดจริงๆคุณแม่บุญเลี้ยงอันปัญญาแต่งงานกับคุณพ่อสิงห์อันปัญญาแต่เมื่อคุณพ่อเสียชีวิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คุณแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงลูกคนเดียวมาตลอดเก้าคนด้วยกันนะคะโดยมีคุณทวีอันปัญญาคุณไพบูลย์อันปัญญาคุณไพรัตน์โพธิรุกคุณพงศักดิ์อันปัญญาคุณวนิดายศพลคุณภัทราผือโยคุณพิชัยอันปัญญาคุณสุมาลีรักษาเขตและคุณวีรพงษ์อันปัญญาลูกทั้งเก้าคนในช่วงเวลาอันสำคัญก็ได้กลับมาเยี่ยมบ้านกลับมาเยี่ยมคุณแม่บุญเลี้ยงคนนี้ตอนนี้ดิฉันอยู่กับคุณแม่บุญเลี้ยงช่วงท้ายของรายการอยากให้แม่บุญเลี้ยงอวยพรให้กับลูกๆค่ะที่เขากำลังติดตามรายการนี้อยู่มีลูกๆอยู่เยี่ยมคุณแม่ที่บ้านอยากจะขอคำอวยพรจากคุณแม่นะคะ
ขออวยพรให้ลูกทั้งเก้าคนนี่ล่ะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำร่ำรวยรวย ให้ถือหวยลอตเตอรี่พุ่นละเด้อ ยังอีกล่ะ
สาธุ
สาธุ
<laughs>
หยดหนึ่งน้ำลมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่